ในคลิปวิดีโอนี้จะรวม สอง สูตรวิธีการทำขนมเปียกปูน ให้ได้เนื้อสัมผัสของขนมเปียกปูนที่นุ่มละมุนลิ้นแทบละลายในปาก สูตรแรกจะเป็นขนมเปียกปูนใบเตย และสูตรที่สองจะเป็นขนมเปียกปูนชาเขียวชาไทย แต่ละขั้นตอนแต่ละสูตรมีความแตกต่างกันอย่างไรมาชมกันค่ะ สูตรแรกจะเป็นขนมเปียกปูนใบเตย ที่หอมหวานนุ่มละมุนลิ้นแทบละลายในปาก และเป็นสูตรที่ดีที่สุดตั้งแต่ทำขนมเปียกปูนมา มาชมขั้นตอนการทำกันค่ะนำแป้งข้าวเจ้า เก้าสิบ กรัม แป้งมัน สิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย เจ็ดสิบห้า กรัม น้ำตาลมะพร้าว เจ็ดสิบห้า กรัม น้ำกะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม จะใช้เป็นกะทิกล่องหรือเป็นกะทิสดก็ได้ ค่อยๆนวดแป้งและส่วนผสมอื่นๆ ให้เนียนจนเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะนำน้ำใบเตย เจ็ดร้อยสามสิบ กรัม น้ำใบเตยนี้จะใช้ใบเตย ห้าสิบเก้า กรัม นำไปปั่นกับน้ำปูนใส เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม แล้วกรองเอาแต่น้ำ เจ็ดร้อยสามสิบ กรัม ถ้าไม่มีน้ำปูนใสสามารถใส่น้ำโซดาแทนได้ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนจนเข้ากันดีแล้ว ก็จะนำไปกรองผ่านตะแกรงตาถี่ กรองแล้วใส่ลงไปในกระทะเลย จากนั้นจะเปิดไฟกลางค่อนข้างแรงในตอนแรก เมื่อกวนไปเรื่อยๆ จนแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว ปรับมาเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อน กวนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบ สามสิบ นาที จากนั้นจึงปรับมาเป็นไฟกลางค่อนข้างแรงอีกครั้ง ให้กวนต่ออีก สิบ นาที เมื่อกวนจนครบ สี่สิบ นาทีแล้ว ปิดไฟแล้วยกขึ้นเลยค่ะ จากนั้นก็จะรอให้อุ่นสักเล็กน้อย จึงนำเทใส่ลงไปในถุงบีบ ไม่ต้องรอให้เย็นนะคะ แล้วนำไปบีบใส่ภาชนะที่เราต้องการได้เลย จะเป็นถ้วยแบบเล็ก หรือขนาดกลาง เป็นถ้วยทรงกลมแบบไหนก็ได้ตามที่เราชอบ หลังจากนั้นจะพักขนมเปียกปูนให้เย็นสนิท และเซ็ตตัวจะใช้เวลาประมาณ แปดสิบ นาที ก็จะนำขนมเปียกปูนออกจากภาชนะได้เลยค่ะ ตัวของขนมเปียกปูนจะร่อนออกมาจากภาชนะได้อย่างง่ายดาย จัดเสิร์ฟขนมเปียกปูนคู่กับมะพร้าวทึนทึกที่ขูดแล้วนำไปนึ่งเป็นเวลา ห้า นาที จากนั้นก็จะโรยเกลือสักเล็กน้อย ตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้เพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็นำไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตัวขนมเปียกปูนจะมีความหอมหวานมันอร่อย และมีกลิ่นหอมมากๆ อยากให้ทุกคนได้ลองทำตาม สูตรต่อไปจะเป็นสูตรที่สอง ขนมเปียกปูนชาเขียวชาไทย เนื้อสัมผัสของขนมเปียกปูนที่ได้ก็จะมีความอร่อยไปอีกแบบ สีที่ได้จะเป็นสีที่เข้มมากกว่าเดิม มาชมขั้นตอนและวิธีการทำกันต่อเลยค่ะ จะใส่แป้งมัน สิบ กรัมลงในชามผสม แป้งข้าวเจ้า เก้าสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายไม่ขัดสี เจ็ดสิบห้า กรัม น้ำตาลมะพร้าว แปดสิบ กรัม แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดแค่พอเข้ากัน จากนั้นก็จะเติมน้ำกะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมลงไป นวดแป้ง น้ำกะทิ และน้ำตาล ให้เนียนจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เวลานวดแป้งจะทยอยใส่น้ำกะทิทีละน้อย เมื่อนวดจนเนียนดีแล้ว ก็จะเทน้ำกะทิลงไปทั้งหมด จากนั้นจะนำชาเขียวชาไทย สี่ ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำร้อนลงไป สี่ร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็พักทิ้งไว้ สอง นาที แล้วกรองเอาแต่น้ำชาเขียวชาไทย สามร้อยสิบ กรัม ค่อยๆเทใส่ลงไปในชามผสม คนให้เข้ากัน จากนั้นจึงเติมน้ำปูนใส สี่ สี่ร้อยยี่สิบ กรัม น้ำปูนใสนี้ ถ้าใครไม่มีสามารถใส่น้ำโซดาแทนได้ แต่ขนมเปียกปูนหัวใจสำคัญคือน้ำปูนใสค่ะ แล้วนำไปกรองผ่านตะแกรงตาถี่ มาทำในส่วนของครีมกะทิกันต่อ ใส่น้ำตาลทราย สิบสอง กรัม เกลือ สี่ กรัม แป้งมัน หก กรัม แป้งข้าวโพด หก กรัม แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบ กรัม แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำกะทิ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กรัม ค่อยๆ คนน้ำกะทิกับแป้งและส่วนผสมอื่นๆ ให้เข้ากันทยอยใส่น้ำกะทิทีละน้อยและใส่ไปจนหมด แล้วนำไปกรองผ่านตะแกรงตาถี่ เพื่อให้น้ำกะทิมีความเนียนเพิ่มยิ่งขึ้น จากนั้นจะนำไปตั้งไฟกลางค่อนข้างอ่อน ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆ เมื่อกวนไปจนแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว ก็กวนให้เร็วขึ้น อย่าหยุดมือ จนแป้งสุกใสดีแล้ว จึงปิดไฟแล้วยกขึ้นเลยค่ะพักในส่วนของครีมกะทิไว้ แล้วมากวนตัวขนมเปียกปูนกันเลยค่ะ จะเปิดไฟกลางค่อนข้างแรงในตอนแรก จะใช้เวลากวนทั้งหมดประมาณ สามสิบ นาที เมื่อกวนไปจนแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน ก็จะปรับมาเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อน แล้วกวนต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบเวลา ยี่สิบห้า นาที หลังจากนั้นจึงปรับมาเป็นไฟกลางค่อนข้างแรงอีกครั้ง แล้วกวนต่ออีก ห้า นาที เมื่อกวนจนครบ สามสิบ นาทีแล้ว ปิดไฟแล้วยกขึ้น รอให้คลายความร้อนลงสักเล็กน้อย จึงใส่ในถุงบีบได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะนำไปบีบใส่กระทง หรือจะบีบเป็นถ้วยใสเล็กๆแบบนี้ก็ได้ หัวบีบที่ Suppanuch ใช้จะมีขนาด สิบสาม มิลลิเมตรค่ะ หรือใครจะใช้แบบไหนตามความชอบได้เลย เมื่อบีบจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำครีมกะทิมาใส่ในถุงบีบ แล้วก็จะบีบครีมกะทินี้ให้เป็นในรูปทรงของดอกไม้ ค่อยๆทำเป็นกลีบแต่ละกลีบ เรียงกันไปให้ได้ประมาณ ห้า กลีบ หรือจะบีบในแบบที่ตนเองต้องการได้เลยค่ะ แล้วตกแต่งด้วยงาคั่วด้านบนสักเล็กน้อย เพื่อทำเป็นเกสรดอกไม้ แค่นี้ขนมเปียกปูน ชาเขียวชาไทย พร้อมครีมกะทิก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟแล้วค่ะ รอให้ขนมเซ็ตตัวก่อนนะคะ ขนมจะได้ร่อนออกจากถ้วยได้อย่างง่ายดาย ขนมเปียกปูนชาเขียวชาไทยนี้ มีรสสัมผัสที่นุ่มละมุนลิ้นแทบละลายในปาก และได้กลิ่นหอมของชาไทยมากๆเลย เมื่อแช่เย็นไว้ข้ามคืนแล้ว ขนมเปียกปูนสีจะเพิ่มความเข้มมากขึ้นค่ะ
ชอบในแบบไหนจากสองสูตรนี้สามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ